NeNewTer Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เนย่านิวยูจะมาเล่น
ภูเขา
ภูเขาไฟลาวา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเล่นภูเขาไฟลาวา
เยี่ยมไปเลย ไหนอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะภูเขาไฟลาวา
น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู
อ่า อะไรอีก
สี
สีอะไรคะ สีผสมอาหาร แล้วก็เบกกิ้งโซดา วิธีการเล่นทำยังไงเอ่ย
ใส่
เอาสีผสมอาหารมาใส่เบกกิ้งโซดา
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ
ใส่นี้เหรอ ใส่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลย
ใส่หลายสีใช่ไหม ใส่หลาย
ใส่แก้วละสีก็ได้ค่ะ ใส่เยอะๆก็ได้
ใส่ ใส่หลายสีได้ไหมอะ
อืม ก็ลองดูก็ได้ ไม่เป็นไร ถ้าข้างหนึ่งใส่สีหนึ่งอย่างนี้เหรอ อีกข้างหนึ่งใส่สีหนึ่งนะ พอแล้วพี่เนย่าไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
เอาสีม่วง
ไม่ไม่สีม่วงพี่เนมีแล้ว เราก็ต้องเอาสีอื่น พี่เนก็มาใส่อันนี้ใส่อีกแก้วหนึ่ง
ให้เต็มก่อน
อันนี้มันสีอะไร สีเขียวเหมือนเดิมนี่
ก็สี
อ่า พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นค่ะ มันจะเป็นสีอยู่แล้วค่ะ ใส่แค่สองสามหยดมันก็เป็นสี
ให้นะ
ใช่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็ได้
หนูเผลอใส่เยอะอะแม่
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ขั้นตอนต่อไป พร้อมหรือยัง
มาแล้ว
พร้อมจะดูภูเขาไฟลาวาหรือยัง
ใส่สีม่วงนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ยูมายืนฝั่งนี้ด้วย
หนูใส่สีม่วงหนูใส่สีนี้
เนย่าไม่นี่เอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เทพร้อมกัน มันจะได้แบบพุ่งขึ้นสองพร้อมกัน เนย่าเทสองอันได้ไหม ได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆแม่แม่บอก แม่บอกหนึ่งสองสามเราค่อยเทนะ อ้าว พร้อมจะดูภูเขาไฟกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สองสาม <laughs> เป็นไงบ้างคะ มองทันหรือเปล่า ดูทันไหม
ไม่ทัน
ดูไม่ทันเลย ว้าว
ก้านนี้เป็นสีม่วงหมดก้านนี้เป็นสีเขียวอ่อนมากเลย
เหรอ เล่นแล้วเด็กๆต้องทำยังไงบ้างคะ ช่วยกันทำไง
เก็บ
ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บด้วยนะ ไป จัดการเลย
สำหรับคลิปนี้เนญ่านิวยูสนุกสนานมาก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อืมเดี๋ยวเอามาวางตรงนี้ก็ได้